สวัสดีค่ะ มามาค่ะพี่น้อง คลิปนี้ยายบุษบาไพจะพามากินลาบเทาเนาะค่ะ ลาบเทาใส่หอยขม หอยขมอ้วนๆเลยค่ะบางทีหอยขมมีแต่หน่วยใหญ่ๆอ้วนๆค่ะ ใส่ถั่ว แล้วก็มีใส่ใบขิงลงไปด้วยค่ะ เป็นเมนูอีสานนะคะ เมนูบ้านเฮาที่ถือว่าอร่อยสุดยอดไปเลยค่ะ เพราะว่าเทาเฮากะลวกด้วยน้ำร้อนเนาะค่ะ ลวกจนสุกพู้นละค่ะ จนให้เทาสุก จนเทาเปลี่ยนสีเนาะค่ะ จากสีเขียวสดกลายมาเป็นสีเขียวอ่อนเลยค่ะ เพราะว่าเทาเพิ่นสุกแล้วเนาะค่ะ ลวกให้สุกก่อนเนาะค่ะ แล้วค่อยเอามาลาบเนาะ ใส่เครื่องปรุงข้าวคั่ว พริกป่นลงไป แล้วก็มีถั่ว มีตะไคร้ ตะไคร้ซอยค่ะ แล้วก็มีต้นหอม หอมรวมเนาะค่ะ ใบขิงนะคะ ไฮไลท์ นี่ค่ะ ไฮไลท์ที่หัวหอยนี่ค่ะ หอยขม หอยขมหัวใหญ่ๆเลยค่ะ เบิ่งที่สดซีมเบิ่งก่อนนะคะ ว่าจะอร่อยไหม อร่อยเลยค่ะ อาหารบ้านเฮาเนาะค่ะ เมนูอีสานบ้านเรานี่แซ่บทุกอย่างพุ้นค่ะ ลาบครึ่งกะละมังพุ้นค่ะ <laughs> บ่ว่าใส่ถ้วยเด้อค่ะ ว่าใส่กะละมัง กินกับหน่อไม้ต้ม แล้วก็มีลาบเนื้อเนาะค่ะ ลาบสุก แล้วก็มีสะตอเนาะค่ะ เป็นผักข้างเคียง แล้วก็มีแตงกวา นี่แหละค่ะ อาหารบ้านเฮาอร่อยอร่อย มาเด้อค่ะ มากินลาบเทานำกันเนาะค่ะ กินลาบเทากับสะตอ กินลาบเทากับสะตอก็เข้ากันเด้อค่ะ บ่ว่าตั้งแต่กินกับตำบักหุ่ง กินกับลาบเนื้อนี่ กินกับลาบเทานี่ก็สุดยอดเลยค่ะ สะตอนี่ค่ะ กินกับอะไรก็แซ่บ